ไม่ได้เล่นมือถือเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่แอปพลิเคชัน แอปน้องฟ้าแล้วกันธนาคารน้องฟ้าแล้วกัน เอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องนะ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามามีป้าไก่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้เดินเข้ามานะครับมาส่งเอกสารแล้วก็ออกเพราะฉะนั้นไม่มีใครจับมือถือผม แน่ๆณเวลาเกิดเหตุ ตอน 14:59 เดี๋ยวเราจะถ่ายไปถึง 15:00 แล้วเราจะเห็นมือถือช่วงระหว่าง ถ้าผมพักเบรกเนี่ยผมจะเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งถ้าผมจะเล่นมือถือเนี่ยหรือพักเบรกเนี่ยผมจะหลังพิงเบาะ พิงอะไรนะ พิงเก้าอี้อะหลังเก้าอี้แต่ถ้าผมทำงานเนี่ยผมจะไม่ค่อยพิงอะผมจะก้มอยู่อย่างเงี้ยจะ14แล้วฮะ15แล้วครับ แล้วก็ยังไม่ได้จับมือถือ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ นานเนาะ เมื่อยแล้วล่ะ บางทีก็ทำงานเป็นลืมไม่ลืมหูลืมตา ก็แอปธนาคารเหมือนโดนออกไปเองครับหมายถึงว่าโอนออกไปเองโดยเป็นชื่อเราเนี่ยโอนออกไปเองแต่เราไม่ได้โอนเพราะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมือถือตั้งตอนนั้นเลยที่เกิดเหตุ ซึ่งเงินเดือนมันเป็นวันเงินเดือนออก เงินเดือนออกพอดีครับ ก็ออกไป 6,000 กว่าบาทหมดเกลี้ยงเลยครับเหลืออยู่4 บาท นั้นก็คือผมทำงานนะอยู่แล้วผมไม่รู้เรื่องเลยก็คือผมเอามือถือวางไว้ข้างๆตัวแล้วผมก็ทำงาน แล้วก็ทำแต่งานแล้วไม่ได้สนใจมือถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่รู้ตัวนะครับจนกลับไปบ้านเราก็จะมาดูผลงานที่เราทำไว้ว่าผลงานเราไปถึงไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเห็นสลิป ในเครื่องตัวเองเนี่ยแหละครับว่ามีการโอนเงินให้กับอีกคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้จักชื่อก็แปลกๆด้วยเราก็ตกใจว่าเราไปโอนให้ใครเราไปเจอที่เราเจอประมาณ6 โมงแต่เงินโอนออกประมาณ 14:59 บ่าย 2:59 เกือบบ่าย 3มีคลิปจับกล้องวงจรปิดก็คือจับการทำงานของผมกับน้องๆในที่ทำงานไว้หมดนะครับเราก็เช็คดูว่ามีใครมาดูมือถือมาจับมือถือของเราไหมก็ไม่มีฮะเบื้องต้นเราไปโรงพักก่อน ไปโรงพักก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะก็เลยให้กลับไปที่ทาง ธนาคารก่อนไปถามธนาคารว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะต้องทำยังไงเราต้องอายัดยังไง นะฮะแล้วก็แจ้งไปทาง call center ในคืนนั้นเลย พอเรากลับจากโรงพักเพราะว่าธนาคารมันเป็นกลางคืนธนาคารมันปิดอยู่มันต้องไปตอนเช้าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกลางคืนเราก็โทรไปที่ call center หวังว่าจะให้ call center ช่วย ว่าอายัดทางเงินปลายทางให้ก่อนเพราะมีการโอนเงินจากเราไปเนี่ยแต่เราไม่ได้โอนแต่เราขอเคลียร์ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่ทางไง ให้อายัดทางปลายทางไว้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ได้แต่มาอายัดทางผมซึ่งของผมไม่มีเงินให้อายัดแล้วแต่เขาก็อายัดของผมไปอายัดบัญชีตัวเองไปตอนนี้ก็มีการส่งเรื่องส่งในเรื่องของเอกสารอยู่ บางทีเพราะว่ามันโอนกันต่างธนาคารอย่างเช่นของผมธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง โอนไปอีกธนาคารหนึ่งผมก็ต้องไปตามเรื่องกับธนาคารปลายทาง เอาที่เป็นตาครุฑของตำรวจอะไปให้ว่าเราขอเปิดบัญชีนี้ขอเปิดเผยบัญชีนี้ข้อมูลบัญชีนี้เพื่อที่จะอายัดบัญชีปลายทาง อย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมเจอหลายคำถามนะบ่อยมากว่าไปกดลิงก์อะไรไปรับลิงก์อะไรเปล่าผมก็เลยตอบตรงนี้เลยว่า ลิงก์อ่ะ มันไม่จำเป็นเราก็ไม่ค่อยได้กดกันอยู่แล้วเพราะเราก็ดูอยู่แล้วว่าอันไหนมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยแต่ การเตือนภัยตรงนี้การเอาเงินไว้ในธนาคารอ่ะ มันนี่จริงนะ มันอันตรายจริงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแอปธนาคารเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าเพราะขนาดผมเองอ่ะ ไม่ได้ไปกดรับลิงก์อะไร ไม่ได้กดรับลิงก์อะไร แต่เงินยังออกเองได้ อย่างเงี้ยครับ